สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าหนึ่งในอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายเรา ก็คือกระดูกแล้วก็ข้อค่ะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ต้องหมั่นดูแลรักษาให้มีประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสมัยนี้ยังมีคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องกระดูกแล้วก็ข้ออยู่เลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะวันนี้เราได้เชิญอาจารย์นายแพทย์กิจชัย ลักษมีอรุโณทัย ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ จากวชิรพยาบาล แผนกออร์โธปิดิกส์ที่จะมาให้คำตอบ เจ็ด ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับกระดูกและข้อค่ะ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ เรื่องเข้าใจผิดข้อที่หนึ่ง นั่นก็คือเมื่อกระดูกพัฒนาอย่างสมบูรณ์แล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาได้อีก คุณผู้ชมคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าเมื่อกระดูกพัฒนาเต็มที่แล้ว จะไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องนี้จะจริงเท็จแค่ไหนนั้น ไปฟังคำตอบจากคุณหมอกิจชัยกันได้เลยค่ะ
ความเชื่อที่ว่าเมื่อกระดูกของเราเนี่ยพัฒนาสมบูรณ์แล้ว ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีก ก็อันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ กระดูกเนี่ยเวลามันโตเต็มที่เนี่ยมันจะหยุดพัฒนาเฉพาะความยาวแล้วก็ความความสูงของกระดูกนะครับ แต่โครงสร้างของกระดูกไม่ได้หยุดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่นิ่งๆ มีเซลล์ที่มีการสร้างและก็การสลายกระดูกที่ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อตอบสนองต่อแรงกระทำที่มากระทำต่อกระดูก จากการวิ่งการเดินหรือการเคลื่อนไหวของข้อต่อ การออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักหรือว่า weight bearing exercise เนี่ย ก็จะช่วยเสริมสร้างให้กระดูกมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เป็นการป้องกันการเกิดกระดูกพรุนครับ
เรื่องที่สอง คือเมื่อกระดูกพรุนจะรู้สึกได้จากอาการปวดที่กระดูกแล้วก็ข้อต่อ คุณผู้ชมคะ เมื่อเราเป็นโรคกระดูกพรุนจะมีอาการปวดที่กระดูกและข้อต่อจริงหรือไม่ วันนี้ไปฟังคำตอบจากคุณหมอกิจชัยกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับจะไม่มีอาการใดๆเลยนะครับถ้าไม่ได้เกิดการหักขึ้นหรือไม่ไม่ได้เกิดการร้าวของกระดูกเกิดขึ้นฉะนั้นกระดูกพรุนเราจัดได้ว่าเป็นโรคที่เป็นภัยเงียบหรือว่าเป็นโรคที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปคือตัวมวลกระดูกจะค่อยๆลดลงอย่างที่เราไม่สามารถรู้สึกได้นะครับ วิธีการที่จะรู้ได้ว่าเราเป็นกระดูกพรุนก็คือการวัดมวลกระดูกซึ่งก็แนะนำให้ มาทำการวัดมวลกระดูกในรายที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกพรุนนะครับเช่นการกินยาต่างๆที่ทำให้เกิดกระดูกพรุนได้หรือในผู้สูงอายุครับ
เรื่องเข้าใจผิดข้อที่สาม นั่นคือโรคปวดข้อแล้วก็ข้ออักเสบเนี่ยเป็นเรื่องของคนสูงอายุ หลายๆคนยังคงเข้าใจผิดกันอยู่เลยนะคะ ว่าโรคปวดข้อแล้วก็ข้ออักเสบเนี่ยเกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุเท่านั้น แล้ววัยรุ่นหรือเด็กล่ะ มีโอกาสเป็นโรคนี้ไหม วันนี้ไปไขข้อข้องใจกับคุณหมอกิจชัยกันได้เลยค่ะ
อาการปวดข้อนะครับมักจะเจอในผู้สูงอายุมากกว่าคนวัยกลางคนหรือวัยเด็ก เนื่องจากผู้สูงอายุนี่จะมีภาวะของข้อเสื่อมซึ่งเจอได้บ่อยนะครับวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยกลางคนก็จะมีอาการปวดข้อได้เช่นกันนะครับโดยจะเป็นอาการจากข้ออักเสบซะเป็นส่วนใหญ่เช่นโรครูมาตอยด์โรคเกาต์หรือโรคข้ออักเสบอื่นๆรวมถึงข้อติดเชื้อนะครับฉะนั้นถ้าวัยอื่นๆที่ไม่ใช่วัยสูงอายุแล้วมีอาการปวดข้อเนี่ยก็อย่านิ่งนอนใจนะครับอาจจะเป็นโรคกลุ่มนี้ได้ครับ
เรื่องเข้าใจผิดข้อที่สี่ นั่นคือแคลเซียมรับประทานเสริมเอาก็เพียงพอ คนในสมัยปัจจุบันนะคะ คงไม่มีเวลาที่จะไปรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วน แล้วก็มีความคิดว่าการทานอาหารเสริมโดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ว่าความคิดนี้จะจริงแท้แค่ไหน เราไปรับฟังคำตอบจากคุณหมอกิจชัยกันได้เลยค่ะ
สำหรับแคลเซียมนะครับเป็นเรื่องที่คนสงสัยแล้วก็เข้าใจกันผิด บ่อยๆนะครับแคลเซียมก็มี อยู่ในอาหารแล้วก็เรื่องแล้วก็ยาที่ที่เราได้ทานกันอยู่เป็นประจำแคลเซียมที่เป็นยาหรือเป็นทั้งชนิดเม็ดแล้วก็ที่เป็นซองละลายน้ำเนี่ยเป็นเพียงทางเลือกหนึ่งนะครับของการเสริมแคลเซียมให้ร่างกายจริงๆแล้วเนี่ยแคลเซียมเนี่ยก็มีอยู่ในอาหารจำนวนมากนะครับเช่นอาหารกลุ่มที่เป็นถั่วนะครับโปรตีนจากถั่ว แล้วก็ เนื้อสัตว์และก็ผักบางชนิดนะครับซึ่งถ้าได้รับแคลเซียมจากอาหารอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องทานแคลเซียมเสริมครับการดูดซึมของแคลเซียมเนี่ยจะดีขึ้นถ้าเรามีวิตามินดีที่เพียงพอด้วยครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ในอาหารบางประเภทรวมถึงการออกกำลังกายกลางแจ้งหรือตากแดดบ่อยๆครับ
เรื่องเข้าใจผิดข้อที่ห้า การวิ่งทำให้ข้อเข่าเสื่อม คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง เพราะคิดว่าจะทำให้ข้อเข่าเสื่อมในระยะยาวถูกต้องไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วการวิ่งจะมีผลเสียกับร่างกายเราหรือไม่นั้น ไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีคนเข้าใจผิดหรือว่ามีคนสงสัยนะครับเรื่องของการวิ่งกับข้อเข่าเสื่อมอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการศึกษาวิจัยแล้วครับพบว่าคนที่วิ่งมากๆเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับการที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับคือจริงๆแล้วการวิ่งเนี่ยมันกลับส่งผลดีต่อข้อด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากการวิ่งเนี่ย มันทำให้เซลล์กระดูกอ่อนที่อยู่บริเวณผิวข้อนะครับได้รับแรงกระทำแล้วก็เกิดการเจริญเติบโตซึ่งตัวเซลล์เนี่ยก็จะมีการปรับตัวแล้วก็พัฒนา สร้างน้ำผิวข้อที่มากขึ้นการวิ่งที่ดีนั้นเนี่ยต้องเป็นการวิ่งที่ทำให้ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บนะครับก็คือต้องวิ่งอย่างเหมาะสมทั้งท่าวิ่งนะครับเรื่องของการยืดเส้นแล้วก็การเสริมกล้ามเนื้อนะครับควบคู่ไปกับการวิ่งครับ
เรื่องเข้าใจผิดข้อที่หก การหักนิ้วบ่อยๆ ส่งผลเสียในระยะยาว คุณผู้ชมทางบ้านคงเคยหักนิ้วกันเป็นประจำ อาจจะด้วยนิสัยหรือว่าทำโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าการหักนิ้วเนี่ยจะมีผลเสียในระยะยาวจริงหรือไม่ ไปฟังคำตอบจากคุณหมอกิจชัยกันเลยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าการหักนิ้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลในระยะยาวนะครับ อย่างที่เราคิด การหักนิ้วคืออะไร การหักนิ้วเนี่ยมีเสียงออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าความดันในข้อของนิ้วนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ซึ่งจะทำให้เกิดแก๊สเกิดขึ้นนะครับ แก๊สในข้อเนี่ยมันเกิดการแตกตัวก็เป็นเสียงดังป๊อกขึ้นมาฮะทำให้เกิดเสียงของการหักนิ้ว สำหรับการหักนิ้วเนี่ยก็คือมีคนศึกษาแล้ว แล้วก็พบว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดข้อเสื่อมหรืออันตรายต่อข้อในระยะยาวนะครับ แต่อาจจะทำให้เกิดลักษณะว่าข้อของคนที่หักนิ้วเนี่ยมันจะมีอาการโปนออกมาด้านข้างนะครับ มากกว่าข้อของคนทั่วไปที่ไม่ได้หักนิ้วเพียงเท่านั้นเองครับ
เรื่องเข้าใจผิดข้อที่เจ็ด กินไก่มากไปทำให้เป็นโรคเกาต์ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่อยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนานมากเลยนะคะ ที่ทุกคนเชื่อว่าการกินไก่ในปริมาณมากจะทำให้เป็นโรคเกาต์ได้ แต่ว่าการกินไก่เนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักของโรคเกาต์หรือไม่ เราไปฟังคำตอบจากคุณหมอกิจชัยกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนสงสัยแล้วก็เข้าใจผิดกันบ่อยนะครับ ว่าคนที่เป็นเกาต์เนี่ยบางทีเป็นจากว่าเรากินไก่มากเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแค่ปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ เล็กๆเท่านั้นเองที่ทำให้เกิดโรคเกาต์ เกาต์เนี่ยเกิดจากการที่ภาวะสมดุลของยูริกในเลือดเนี่ยเสียไปนะครับ จากการที่ร่างกายไม่สามารถสลายหรือขับยูริกได้ ก็เลยเกิดการสะสมของ uric acid ในข้อ เกิดการอักเสบของเกาต์ขึ้นนะครับ สาเหตุก็มีจากหลายปัจจัย เช่นการเป็นโรคอ้วนนะฮะ การเป็นเบาหวานความดันนะครับ รวมทั้งการที่เรามีการทานอาหารที่มียูริกมากเกินไป ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีความกังวลแล้วก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อ ทางวชิรพยาบาลของเรามีแผนกออร์โธปิดิกส์ที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่จะให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้ขอขอบคุณ B-Quick ที่ทำให้เกิดวิดีโอความรู้ และช่วยคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและก็ข้อค่ะ สุดท้ายนี้คุณผู้ชมอย่าลืมหาเวลาหมั่นออกกำลังกาย และตรวจเช็คสภาพกระดูกและข้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้อิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ